งั้นแหละ
มันว่าหิวข้าววะ
<coughs> หิวข้าวพ่อเอ้ยมา
โอ้
<laughs> เออ
มันว่าหิวข้าวเนาะโอ้ยสมาคือว่าผีแต่เด้ว่าเอ้ยสมาคือจับยาก
หิวข้าว หิวข้าวเนาะลูกเนาะ
ในคืนนี้แหละเตะกันข้อพอกันนะ
หิวข้าวเนาะลูกเนาะ อ่า
แม่มันไปใส่
เออ แม่มันไปลิ้น มันก็มีฝนที่ตกก็ได้นี่แต่มันตกมันก็ตกบ่เหิงดอก ตกน้อยหนึงซื่อๆมันก็เซาคือเมื่อคืนนี่แหละ ถัดถะ ถัดถะ วันที่ห้าวันที่หกก็ไปหาเงินแล้วลูกเอ้ยบ่อยู่ดอก
ไปหาเงินใช้
เลาะหาติ
ไปนำมาที่เฮ็ดงานซะ
จักสิได้รายงานอิหยังเมื่อแถวบ้านมาลองเบิ่ง
ถามว่าสิไปอยู่เซโนไปนำนาที
หาเลาะเบิ่งแถวร้านขายเครื่องใหญ่ครับ
เออ
สิลองถามเบิ่งเขาว่า
เอาจักคนบอกไปเด้อ
สิเข้าไปขายเนาะเดือนได้เดือนน้อยดอกเดือนละล้านสองล้านซื่อแต่ว่าเราว่าเรามีความรู้ว่าอะไรอันนั้นเป็นอันนั้น อะไรอันนี้เป็นอันนี้ซื่อๆอ่าอาศัยความรู้ตัวนั้น
บ่
มีเงินมันสิออกมาขายเอง อืม จักมันได้บ่เบิ่งจริง อยู่สิบ่รู้อยู่เด้อเนาะ บ่มีแนวหา
ไปที่เพิ่นยังเสีย
เออมีฮอดครกฮอดโคมคร้านยืมเขาลูกเอ้ย ซื้อมาก็ซื้อซื่อๆบึดเดียวก็เสีย อ่า อ่า ถัดถะ ถัดถะโอ้สิดัง ฝนก็สิตกแล้วฝนก็สิตกแล้วฝนลมพัดมาแล้ว อ่า คนก็เริ่มหนาวเบิ่งพอสิห่มให้เด้อ ลูกหนาววะ ลูกหนาวพอห่มให้เด้อ บ่ย้านหนาวเนาะพอห่มผ้าให้เด้อ ถัดถะ ทะเอ้ยถัดถะ อืม อ่า อืม อ่า อ่า ลิ้นคนเดียวเด้อลูกเด้อ มอมแมมมอมแมมคนเดียวเด้อเด้อ ขอคานเว้านำละ นอนผู้เดียวนอนผู้เดียว ท่านี้ได้ท่านผู้ชม น้องน้อยถัดถะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะน้องน้อยถัดถะ